หนูยืนพ้อยขาเฉยๆค่ะเขาก็ก้มกราบตอนนั้นหนูไม่ได้แบบตั้งใจจะยื่นเท้าให้ใครกราบนะคะหนูแค่ยืนแบบ แบบสวยๆอะค่ะอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็ก้มกราบ หนูเคยมองว่ากฎหมายนี้มันศักดิ์สิทธิ์นะพี่ใครที่ดูหมิ่นกษัตริย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนแต่ตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันใช้กับใครก็ได้ค่ะแล้วใครจะแจ้งก็ได้อย่างเงี้ย คือเราเห็นการโปรโมทก่อนค่ะน่าจะเป็นธรรมศาสตร์ลงว่าจะมีเป็นการเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเฮ้ย ถ้างานเดินแบบใครจะแต่งตัวอะไรก็ได้มันเป็นงานแฟชั่นเราก็เลย ไปเช่าชุดมาค่ะก็เอามาแต่งสีชมพูคือเราก็เห็นว่ามันสวยดีเราอยากอนุรักษ์ความเป็นไทยอะค่ะพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นคือเราไปเดินเราไม่ได้มีการเตรียมนะคะที่มีคนตะโกนว่าทรงพระเจริญหรือก้มกราบเราไม่ได้รู้จักคนในนั้นเลยนะคะคือเราเข้าไปแล้วก็เออมันน่าจะมีคนแต่งแบบเราเยอะสุดท้ายแล้ว อูภาพหนูเยอะอยู่คนเดียวเลยค่ะงงมากค่ะหนึ่งหนึ่งสองได้ยังไง <laughs> ไม่รู้ว่าชุดเจ็ดร้อยจะปังได้ขนาดนี้ ด้วยความที่หนูเป็นผู้หญิงผมสั้นอยู่แล้วคือหนูรู้สึกว่าเออฉันเกิดมาครั้งหนึ่งฉันก็อยากแต่งชุดไทยบ้างคือชีวิตไม่เคยได้ใส่ชุดไทยอะค่ะก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กก็เลยลองดูก็ก็รู้สึกว่าตัวเองสวยอะค่ะ ตอนแรกหนูก็เดินไปเฉยๆนะพี่แต่คนก็ลงแบบมาแหวกทางให้เราแล้วก็พระราชินีทรงพระเจริญซึ่งเราก็เฮ้ยพี่ไม่ได้นะหนูไม่ได้แต่งตัวเลียนแบบใครหนูมาของหนูเองมันเป็นงานแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งช็อตนั้นน่าจะไม่ไม่มีใครถ่ายเพราะว่าหนูก็ปฏิเสธนะคะว่าหนูไม่ได้เลียนแบบใครวันแรกก็เครียดนะพี่แล้วก็ก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันใส่ชุดไทยอ่ะการที่ฉันแบบ ไม่ได้ไปคุยกับใครไว้นะว่าเธอต้องมาตะโกนทรงพระเจริญหรืออะไรคือวันนั้นมันมีการกางร่มแต่หนูอยากแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าการกางร่มนั้นอ่ะคือเราขายของเพราะมันเป็นร่มของ วี Volunteer คือเรามีร่มขายมีเสื้อขายมีกระเป๋าขายเราจะแต่งตัวไปแล้วเราก็ไม่สมควรโดนกฎหมายข้อนี้มีแบบว่า ก็คิดไปถึงเรื่องติดคุกก็มีนะคะก็แบบว่าเฮ้ย ถ้าติดคุกมาเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต่อสู้ยังไงอะไรอย่างงี้คือถ้าถามว่าได้อะไรตอนนี้แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะพี่แต่คือได้ออกมาเรียกร้องได้ออกมาเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงให้คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะบางคนที่ไม่ได้ออกมาแต่ถ้าถามว่าเสียเสียเยอะค่ะการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็อิสรภาพด้วยค่ะตกงานค่ะตกงานมาตั้งแต่หลังจัดม็อบที่บุรีรัมย์จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีงานทำแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวช่วงแรกก็จะทะเลาะกับที่บ้านที่บ้านก็ค่อนข้างแบบไม่อยากให้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้คือที่บ้านเข้าใจในระดับหนึ่งค่ะส่วนเรื่องอิสรภาพก็คือการที่เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้คือเราพยายามป้อนข้อมูลให้แม่ทราบอะค่ะว่าเนี่ยตรงนี้นะที่เราออกมาเรียกร้องอะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอันนี้เขาทำไม่ถูกต้องนะเราจะอยู่นิ่งเฉยเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็มีเหมือนกับว่ามีการแจ้งเข้ามาว่าเนี่ยอุ้มลงเวทีได้อุ้มลงเลยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยแล้วที่บ้านก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งกลับมาบ้านเลยเพราะว่ามันมีการตามตัวอยู่ถ้าเขามาด้วยกฎหมายเราไม่กลัวนะคะเราก็พร้อมสู้อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้แต่ถ้าเขามาด้วยกฎมืดหนู ว่าน่าจะสู้เขาไม่ไหวอะค่ะเมื่อเราจะแต่งตัวไปแล้วเราก็ไม่สมควรโดนกฎหมายข้อนี้
แต่งตัวเป็นนักโทษไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นนักโทษนะแต่งตัวเป็นใครก็ได้
ใช่ค่ะ หนูเป็นนักสู้ค่ะวันนี้ไม่ใช่นักโทษ คือก่อนที่จะมาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ทำกับข้าวมาก่อนครับเป็นผู้ช่วยเชฟในโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารต่างๆแล้วก็รู้สึกทนไม่ไหวกับรัฐบาลนะครับที่เขาแบบบริหารไม่เห็นหัวประชาชนหนูทนไม่ได้กับความไม่ถูกต้องมันมีเหตุการณ์ที่หนูทำให้รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่สุดก็ช่วงที่หนูเลือกตั้งรู้สึกว่าบัตรมันเกินไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องออกมาเรียกร้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพวกนี้ใหม่ใช่ค่ะ ปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้น ก็ยังยืนหยัดว่าจะต่อสู้เหมือนเดิมไม่ว่าจะมีอีกกี่คดีก็ตาม หนูจะอายมากกว่าถ้าต้องตอบคำถามลูกหลานเรามาถามว่าช่วงที่คนอื่นต่อสู้เราไปไหนถ้าเราต้องตอบว่าเฮ้ยเราอยู่เฉยๆไม่ได้สนใจปัญหาสังคมอะไรเงี้ยหนูจะอายมากกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับวันนี้นะคะ กับการเปิดหัวเรื่องมาทุกคนก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องราวของคุณนิวจตุพรแซ่อึง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีข่าวความคืบหน้า มาแจ้งทุกคนได้รับฟังก็เลยมีคลิปเก่านะคะถึงความเป็นมาเป็นไปการต่อสู้หรือการแสดงความคิดเห็นของคุณนิวในช่วงที่กำลังต่อสู้แล้วก็ผ่านคุกมาแล้วนะคะมีการเฉียดคุกเคยอยู่ในคุกแล้วแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มี่ก็ได้สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณนิวเขาปัจจุบันนี้เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่า ก่อนหน้านั้นช่วงของการต่อสู้คดีในช่วงท้ายๆเนี่ยมี่จำได้เลยว่ามี่เคยพูดก่อนที่เขาจะต้องไปฟังการพิจารณาของศาลในวันรุ่งขึ้นเขาก็มีการไลฟ์สั้นๆมีการพูดถึงความรู้สึกแล้วก็ฝากให้ทุกคนอุดหนุนหมวกที่เขาจัดทำขึ้นมากับแฟนเขา แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ข่าวว่าเขาก็ได้รับการประกันตัวไปในที่สุดนะคะ แล้วก็เห็นจาก Facebook เขาก็กลับไปที่บ้านเกิด แล้วตอนนั้นมี่ก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องร้านอาหารล่ะ สงสัยก็คงต้องชะงักไป เพราะว่าในช่วงนั้นก็มีการต่อสู้คดีเนาะ บางทีก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นอาจจะไม่ได้ออกมาหรือเปล่า แฟนทำคนเดียวก็คงจะไม่ไหวก็เลยอาจจะพับโครงการไป โดยเห็นเขาก็ยังโพสต์เป็นคลิปสั้นๆ เหมือนกับว่ายังอยู่ที่ต่างจังหวัด เราก็ยังรอดูการเปลี่ยนแปลงอยู่ว่าเขาจะมีความคืบหน้าไปในทางไหนจะกลับมาทำร้านอาหารหรือว่าจะยังไงต่อ แล้วก็หายไป ทีนี้พอกลับมาอีกช่วงหนึ่งก็จะมีข่าวออกมา ว่ามีการออกหมายจับรุ้งปนัสยา เพราะว่าไม่ได้ไปที่ศาลแล้วก็ส่งทนายไปตามปกติ ทีนี้เราก็ยังเดาเลยนะคะว่าผู้ลี้ภัยคนล่าสุดรายต่อไปจะต้องเป็นรุ้งปนัสยาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของรุ้งเนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายประมาณในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วหลังจากนั้นก็หายไปก็คาดว่ากำลังอยู่ในเส้นทางของการลี้ภัย แต่จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวความคืบหน้า ก็คงจะอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่ณวันนี้นะคะมีข่าวออกมาแล้วว่ามีคนที่รอดแล้วก็เป็นผู้ลี้ภัยคนล่าสุดอย่างเปิดเผย โดยก่อนหน้านี้นะคะมีผู้ลี้ภัยคนหนึ่งได้ออกมาแจ้งข่าวว่ารอดไปถึงฝั่งอีกคนละ ขอให้มีความสุขในการเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศที่มอบโอกาสที่มาพร้อมกับความเท่าเทียม และไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เจอกันที่สนามบินนะน้อง เขาก็ไปรับที่สนามบินจริงๆ ก็มีการแท็กชื่อแล้วก็เปิดเผยได้เลย เพราะว่า คนคนนั้นก็คือคุณนิวจตุพรนี่เอง ซึ่งเราแปลกใจมากเลยนะคะว่าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาก็ใช้เวลาน้อยมากในการที่จะตัดสินใจก่อนที่จะเดินทาง หรือไม่แน่ก็อาจจะมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้ว แต่ก็พยายามที่จะนิ่งเงียบให้ได้มากที่สุด ก็มีความชัดเจนแล้วว่าคุณนิวจตุพรได้ลี้ภัยไปที่นิวซีแลนด์นะคะ เพราะว่าทางคุณตั้งอาชีวะก็ขับรถไปรับถึงสนามบินเลย หลายคนเลยก็มาร่วมกันแสดงความยินดีที่คุณนิวนั้นจะมีชีวิตใหม่ หลังจากนี้ไม่ต้องกลัว ในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่ต้องโดนใครมาจำกัดเสรีภาพแล้ว แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแฟนเขาจะเดินทางมาด้วยหรือเปล่า จากภาพนะจะเห็นเลยว่าคุณนิวก็ใส่เสื้อกันหนาวเนาะ ก็คงจะอยู่ในระหว่างทาง หลังจากที่ปลอดภัยแล้วก็คงจะสบายใจขึ้น มีคงมีการถ่ายรูปด้วย เมื่อต้นคลิปทุกคนได้ฟังไปแล้วนะว่าคุณนิวเนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟมาก่อน แล้วก็ฝันว่าอยากจะเป็นเชฟด้วย ก่อนที่เขาจะเดินทางลี้ภัยเนี่ย เขาก็ไปลงคอร์สนะคะเพื่อที่จะ เรียนเป็นเชฟเต็มตัว แต่ว่า ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าก็โดนสกัดเนาะหลังจากที่มีการพิจารณาคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วคิดว่ายังไงก็คงจะต้องเข้าคุกอย่างแน่นอนทำให้คุณนิวก็ต้องพับโครงการทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับอนาคตโดยไม่เหลือความฝันเลย เราเชื่อว่าคุณนิวเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้อยากจะหนีนะแต่พอเห็นอนาคตของทุกคนแล้วมันมันเหมือนกับไปเจอ จุดจบหรือว่าปลายทางเดียวกันก็คือในเรือนจำแล้วอาจจะมีการพูดคุยกับพวกพี่ๆที่ลี้ภัยแล้วแล้วก็รู้จักมักจีกันก็อย่างเช่นคุณไม้ระยองนี่ก็อาจจะมีการพูดคุยแล้วก็แนะนำกันอันนี้ขอเดานะคะทีนี้แสดงว่าคุณนิวก็ไปรอดปลอดภัยแล้วตอนนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะล่าสุดคุณนิวได้โพสต์เมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดมากที่สุดขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือถึงจะไม่แท็กแต่ก็คิดว่าพี่ๆก็คงจะเห็นหนูหนูขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณแฟนที่คอย support แล้วก็ขอโทษแม่ด้วยนะที่บอกว่าจะมาเรียนต่ออ๋อนี่ก็แสดงว่า ดีไม่ดีเนี่ยคุณนิวอาจจะไปบอกที่บ้านว่าจะไปเรียนต่อแต่ไม่ได้บอกว่าลี้ภัยซึ่งถ้าบอกว่าลี้ภัยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณนิวอาจจะไม่ได้กลับไปเมืองไทยอีกเลยถ้ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะตกใจส่วนแฟนนี่ไม่แน่ใจว่าตามไปด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะตามไปในตอนหลังหลังจากที่คุณนิวตั้งตัวแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าสามารถจะเป็นไปได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการล้มลุกคลุกคลานเนาะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณนิวก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการปรับตัวก็มีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะเข้าไปอวยพรกันเยอะแยะไปหมดเลยมีคนลี้ภัยที่เป็นรุ่นพี่นะคะก็ไปแสดงความยินดีด้วยไปแซวรวมทั้งคุณไม้ระยองก็ไปด้วย เรื่องบอกว่าไปเรียนต่อนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นการอำหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าดูจากคอมเมนต์แล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่ลี้ภัยเขาก็แซวกันในเรื่องของ การที่แม่เนี่ยมีการบนบานศาลกล่าวมีการใช้หัวหมูในการไหว้ที่อลังการงานสร้างนะเพราะคุณไม้ระยองบอกว่าไหว้เหมือนลูกเนี่ยจะได้เป็นรัฐมนตรีเลยแล้วก็มีการปล่อยภาพโดยเจ้าตัวเองนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภาพของครอบครัวหรือไม่นะคะเพราะว่ามีการบนบานศาลกล่าวอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าขอให้ลูกสาวนั้นปลอดภัยที่จะเดินทางในครั้งนี้ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะมีคุณมัมดิวนะคะก็เรียกว่าทัพพีจะร่วงทัพพีจะร่วงนะคะเข้ามาบอกว่ายินดีกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเธอจริงๆมัมคิดว่าเรื่องของคุณแม่เธอนี่ว่าแม่เธอไม่โกรธหรอกคิดถึงก็สามารถโทรหาคอหากันได้สบายๆและถ้าอีกหน่อยเธอมั่นคงเธอก็สามารถพาคนที่เธอรักไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาอยู่หรือมาเยี่ยมเธอก็ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงจิตใจเข้มแข็ง อาจจะเหนื่อยตอนแรกๆแต่สบายยาวๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ อันนี้ก็คือมัมดิวไดอารี่นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งเหมือนกัน ที่ได้ลี้ภัยออกไปก่อนหน้านั้น โอ้เรียกได้ว่าเป็นการชุมนุมกันอย่างหนาแน่นเลยนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพี่น้องรวมทั้งรุ่นพี่ที่ลี้ภัยออกไปด้วย แล้วก็มีคนมาอวยพรนะคะ ขอให้คุณนิวมีชีวิตใหม่ที่มีความสุข เริ่มต้นใหม่ก็ขอให้ราบรื่น ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ยินดีกับอิสรภาพที่ได้ออกไปจากกาลาแลนด์แล้ว มีหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยบอกว่าตอนหายไปก็คิดแล้วแหละว่าก็คงกำลังเดินทางอยู่ดีใจด้วยนะก้าวต่อไปเด้อ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของคุณนิวจตุพรเราก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆ คนที่รอข่าวอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือรุ้งปนัสยาเพราะว่าเขาหายไปตั้งแต่เดือน สิบเอ็ด แล้วก็หวังว่าน่าจะอยู่ในประเทศที่สามที่ปลอดภัยแล้วด้วย แต่ก็อาจจะรอในการเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีขอให้เพื่อนๆร่วมกันอวยพรให้กับคุณนิวจตุพรด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็คงมีการกระพือข่าวหรือว่ามีการออกมาด่าทอของฝ่ายสลิมหรือว่าสื่อของสลิมตามมา เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ